สวัสดีครับ ผมชื่อพัด วันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเอง มันเกิดขึ้นเมื่อผมย้ายกลับไปอยู่บ้านเก่าในชนบท คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงคนเดินในบ้าน ผมคิดว่าผมฝันไป แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ผมตัดสินใจลุกไปดูว่ามีใครอยู่ข้างล่าง บ้านทั้งหลังเงียบสนิท แต่ผมกลับรู้สึกว่ามีคนจ้องอยู่ แล้วผมก็เห็นเงาผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้อง ผมถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ แล้วเงานั้นก็ขยับเข้ามาใกล้ผมช้าๆ ผมรีบวิ่งหนีขึ้นห้อง แต่ผมรู้ว่ายังไม่จบ ผมล็อกประตูห้อง หายใจหอบ ใจยังเต้นแรง ผมพยายามโทรหาเพื่อน แต่สัญญาณหายไป ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น เคาะ เคาะ เหมือนจะเปิดเข้ามา ผมตะโกนว่าใครอยู่ตรงนั้น แล้วเสียงนั้นก็เงียบ แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นแทน มันพูดว่า ออกมา ผมไม่กล้าเปิด แต่ผมต้องหาทางหนี ผมหยิบกุญแจรถแล้ววิ่งไปที่หน้าต่าง ข้างนอก เงียบกริบ แต่มันไม่ใช่ความเงียบปกติ ผมตัดสินใจกระโดดลงไป ขาผมเจ็บนิดหน่อย แต่ผมต้องไปต่อ ทันใดนั้นได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆข้างหลัง ผมวิ่งไปที่รถทันที ผมหยิบกุญแจ ไข แต่ประตูรถล็อกเอง กระจกหลังรถ ผมเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างหลัง ผมหันไป แต่ไม่มีใคร ผมพยายามเปิดรถอีกครั้ง คราวนี้ได้แล้ว ผมเหยียบคันเร่งทันที ในใจผมคิดว่า ผีอะไรกันแน่ที่ตามผม ผมจะหนีไปบ้านเพื่อนในเมือง แต่ไฟหน้ารถกระพริบ แล้วดับไปครู่หนึ่ง ผมเหยียบเบรก รถสั่นแปลกๆ ผมได้ยินเสียงเคาะกระจกอีกแล้ว ผมหันไป ไม่มีใครอยู่ข้างนอก ทันใดนั้น หน้าต่างอีกด้านเปิดเอง เสียงกระซิบดังชัดขึ้น ว่า กลับบ้าน ผมตัดสินใจเหยียบคันเร่งหนีอีกครั้ง แต่ผมหลงทาง ผมจอดรถข้างทาง หายใจหอบ ผมเห็นบ้านร้างหลังหนึ่งในป่า ผมต้องหาที่หลบก่อน ในบ้านเงียบมาก เหมือนไม่มีคนอยู่มานาน ผมเจอรูปเก่า รูปบ้านผมเมื่อก่อน แล้วมีรอยเลือดติดที่มุมรูป ทันใดนั้น มีเสียงฝีเท้าบนชั้นสอง ผมเดินขึ้นไปช้าๆ ห้องนอนบนชั้นสอง ประตูเปิดแง้มอยู่ ผมผลักประตูเข้าไป ข้างในมีกระจกเก่าใบหนึ่ง ในกระจกผมเห็นตัวเองยืนอยู่กับใครอีกคน ผีผู้ชายคนเดิมมองหน้าผมตรงๆ ผมถอยหลัง แต่กระจกยังสะท้อนภาพอยู่ เสียงกระซิบบอกว่า บ้านนี้ของข้า ผมตะโกนถามว่าแกต้องการอะไร ภาพในกระจกแตกกระจาย ทุกอย่างเงียบลง ผมหอบหายใจ ผมรู้ว่า ผมต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ผมเดินออกจากบ้านร้าง ท้องฟ้าเริ่มสว่าง ผมสัญญาจะไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีก